ลงทุนกับ Smartfinn ดียังไง ได้รับผลตอบแทน เก้าถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มีอสังหาริมทรัพย์พร้อมโฉนดเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน คัดกรองทรัพย์สินโดยบริษัทประเมินที่ได้รับการรับรองจากกลต.หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ขั้นตอนลงทุนง่ายๆกับ Smartfinn ไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท smartfinn ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช คลิกที่เลือกลงทุน ลงทะเบียนนักลงทุน กรอกข้อมูลและงบประมาณที่ต้องการลงทุน เลือกทรัพย์สินที่ต้องการลงทุนและเสนอราคา เจ้าหน้าที่ Smartfinn ประสานงานด้านเอกสารและนัดวันทำสัญญา ทำสัญญาและนิติกรรมขายฝากณสำนักงานที่ดิน นักลงทุนได้สิทธิ์ถือครองโฉนดที่ดินเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันตลอดระยะเวลารับซื้อฝาก